บางสะพานเนี่ยก็เรียนตรงๆว่ามันเติบโตโดยธรรมชาติของตัวมันเอง
บ้านเราเคยเกิดน้ำท่วมใหญ่ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งให้เราคิดว่าเอ้ยบางสะพานคนยังรักกัน
นี่เนี่ยคล้ายๆกับสังคมชนบท แต่ก็ไม่เชิงชนบททั้งทีเดียว ก็คือจะมีความเจริญอยู่ในตัวของมันเอง
อยากให้มีไฟแดงตามสี่แยก แล้วก็อยากเห็นแสงสว่างตามท้องถนน
กลัวเรื่องการเงินเศรษฐกิจแล้วลงทุนไปแล้ว ความสูญนะ
แต่เราต้องมองถึงคำนึงของชาวบ้านด้วย การอยู่เป็นการอยู่กินของชาวบ้านด้วยใช่ป่ะถ้าพัฒนาขึ้นมา
ที่ตูนบอดี้สแลมมาวิ่ง ให้กับอำเภอบางสะพานได้เงินไปหลายสิบล้าน เพื่อดูแลบางเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ของ ของโรงพยาบาลบางสะพาน
แค่ห่อหมกบ้านเราห่อสิบบาทครับ คุณมีตังค์สี่สิบบาท คุณสามารถหากินเช้าเที่ยงเย็นได้ในเงินสี่สิบบาท
อยากให้มีตลาดค่ะ ตลาดสำหรับขายของที่โดยตรงจากทะเลอะค่ะ ประชากรในชุมชนก็มี มีอาชีพมากขึ้น มีความเป็นอยู่ดีขึ้น ประมงก็หาของทะเลมาก็จะขายสะดวกขึ้น ราคาก็จะดีขึ้น
ก็ให้มันมีเป็นเป็นหลักเป็นล้านแบบนี้ น่าจะดีกว่า ที่แบบ แต่ถ้าว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะไปมันก็มันสู้ไม่ไหวนะ ให้คนมีงานทำหางานให้เขาทำ ดีไหม คนไม่ทำงานไม่กินหรอก
อยากให้มีสนามกีฬากลางของอำเภอบางสะพาน เพราะตอนนี้ที่มองเห็นเราจะเห็นนะข้างถนนตอนนี้มี คนเฒ่าคนแก่ออกวิ่งกำลังกายอยู่ทั้งเช้าเย็นเนี่ยทีเนี้ย สถานที่เหมือนว่ามันอันตรายเรื่องรถนะ ถ้าเรามีจุดจุดหนึ่งที่สามารถทำเป็นสนามกีฬากลางของอำเภอบางสะพานได้นะเพราะว่าจะดีกว่าคนที่หันมาออกกำลังกายกัน
เรื่องแหล่งท่องเที่ยว ของบางสะพานเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเรามีเยอะ ท้องถิ่นเนี่ยเป็นตัวจักรสำคัญเลยที่จะต้องเข้ามาดูแลทรัพย์สินของตัวเองที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้มันดีขึ้น เพื่อจะได้ให้คนต่างถิ่นต่างจังหวัดเข้ามาเที่ยวบางสะพาน
ตอนนี้สิ่งที่เป็นไปได้สำหรับบางสะพานผมคิดว่า ต้องเป็นการรณรงค์ ในการ คัดแยกขยะ นำขยะมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็คือตอนนี้ผมอยากเห็นบางสะพาน ทุกบ้านนะครับมีการคัดแยกขยะ ถ้าเราไม่ไม่ไม่คัดแยกก่อนปัญหาก็จะตามมา
การเกษตรในพื้นที่ของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสวนมะพร้าวนะครับสวนยาง ซึ่งตรงนี้อยากให้มีการพัฒนาให้เป็นรวมกลุ่มเกษตรกรที่เข้มแข็ง สามารถต่อรองราคากับทางโรงงานเนี่ยเราสามารถดีลตรงได้ ซึ่งถ้าเกิดการรวมกลุ่มเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยเชื่อว่าอีกหน่อยราคาผลผลิตในพื้นที่น่าจะสูงขึ้น
อยากให้การท่องเที่ยวบางสะพานบูมมากกว่านี้ อยากให้จุดท่องเที่ยวจุดเช็คอินของบางสะพานมีหลาย ๆ จุด บางทีที่บางสะพานนะคนบางสะพานยังเที่ยวไม่ครบเลย นะครับยังมีที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่มากนะครับที่ต้องการให้คนบางสะพานไปเที่ยวก่อน
เยาวชนไทยเนี่ย ถ้าเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กดีนะ มันไม่เป็นอันตรายกับประเทศ สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผม อยากได้ที่สุดสำหรับ การเจริญเติบโตของบางสะพาน มันต้องเจริญเติบโตไปพร้อมกับคนที่มี คุณภาพ แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรม